เอาละครับเรียนเชิญสามสาวงามนะครับ
มิสแกรนด์เมืองปัตตานี มิสแกรนด์โคกโพและมิสแกรนด์ยะรังนะคะ
ทุกท่านครับและผู้ผ่านเข้ารอบสองคนสุดท้ายของมิสแกรนด์ปัตตานี คนแรกครับยินดีกับมิสแกรนด์โคกโพ ยินดีด้วยนะครับสำหรับมิสแกรนด์โคกโพครับ และอีกหนึ่งคนครับที่ผ่านเข้ารอบมิสแกรนด์ มิสแกรนด์ ยะรัง ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะคะ และไปกันต่อค่ะสำหรับ top สามของมิสแกรนด์ยะลาค่ะ เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ
มาที่ มิสแกรนด์จังหวัดยะลากันบ้างครับ สองสาวงามครับที่ผ่านเข้ารอบยินดีกับมิสแกรนด์สเต็งยินดีด้วยครับ ว้าว และอีกหนึ่งสาวงามครับที่จะได้ผ่านเข้ารอบยินดีกับมิสแกรนด์ มิสแกรนด์ ทานทิพย์ครับยินดีด้วยครับสองสาวงามมิสแกรนด์สเต็งและมิสแกรนด์ทานทิพย์ครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับมิสแกรนด์เมืองยะลาด้วยครับ
และสุดท้ายนะคะ top สามของมิสแกรนด์นราธิวาสค่ะเรียนเชิญค่ะ
เอาละครับเข้าสู่การประกาศสองสาวงามที่ผ่านเข้ารอบจากมิสแกรนด์นราธิวาสครับ
มิสแกรนด์เจาะไอร้องมิสแกรนด์สุไหงโกลกและมิสแกรนด์ศรีสาครค่ะ
และผู้ผ่านเข้ารอบสองคนสุดท้ายครับยินดีกับมิสแกรนด์ เจาะไอร้องครับ ยินดีด้วยครับ ว้าว ถูกใจแฟนๆเลยนะฮะและคนสุดท้ายครับที่ผ่านเข้ารอบยินดีกับมิสแกรนด์ มิสแกรนด์ ศรีสาคร ขอบพระคุณด้วยนะฮะสำหรับมิสแกรนด์สุไหงโกลกของเราครับและยินดีกับมิสแกรนด์เจาะไอร้องกับมิสแกรนด์ศรีสาครและนี่คือหกสาวงามครับคุณมุกครับ
และนี่นะคะจะเป็นหกสาวงามค่ะที่เข้าสู่ moment ที่หลายๆคนรอคอยนะคะในโอกาสนี้ให้น้องๆได้ถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศกันก่อนนะคะ สามในหกคนนี้ค่ะที่เธอจะได้ครอบครองมงกุฎของ Miss Grand สามจังหวัดชายแดนภาคใต้สัญจรชลบุรี สองพันยี่สิบสี่ ในค่ำคืนนี้ค่ะ ให้น้องๆพักหายใจหายคอกันสักครู่นะคะ ขอเสียงแฟนๆหน่อยค่ะ รักใครเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมเอ่ย พร้อมไหมคะพี่ตี เรามาถึงโมเมนต์ที่บีบหัวใจสุดๆแล้วนะคะ ขอเชิญกันที่จังหวัดแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับมิสแกรนด์ปัตตานีค่ะ สองท่านสุดท้ายค่ะ
เรียนเชิญตรงกลางเวทีได้เลยนะครับ เอาละครับท่านครับเข้าสู่การประกาศผู้ที่จะดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ปัตตานี สองพันยี่สิบสี่ ทุกท่านครับ มิสแกรนด์ปัตตานี สองพันยี่สิบสี่ ยินดีกับมิสแกรนด์ มิสแกรนด์โคกโพ
ขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์โคโคค่ะกวินตาประภาสโนบลค่ะ เธอคือมิสแกรนด์ปัตตานี สองพันยี่สิบสี่
ยินดีด้วยนะครับ แสดงความยินดีครับและนี่คือมิสแกรนด์ปัตตานี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
และในโอกาสนี้นะคะ ขอเชิญคุณแพทค่ะชัญญชยามัตยาพัฒน์ค่ะ มิสแกรนด์ปัตตานี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ได้ให้เกียรติในการมอบมงกุฎค่ะ
ยินดีกับน้องเจ้าหลินนะครับ กวินตราประภาสโนบล
และมิสเตอร์ลินไวค่ะ ได้ให้เกียรติในการมอบสายสะพายให้แก่น้องค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
เชิญมิสเตอร์ลินเวยค่ะถ่ายรูปเป็นเกียรติให้กับน้องด้วยนะคะ
และนี่คือตำแหน่งมิสแกรนด์ปัตตานี สองพันยี่สิบสี่ ครับ และแน่นอนว่ารองอันดับหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ยินดีกับมิสแกรนด์ยะรังด้วยนะครับ แสดงความยินดีนะครับกับรองอันดับหนึ่งของเราด้วยครับ
พิญญาพัฒน์ไทยรวินะคะมิสแกรนด์ยะรังค่ะ
ช่วงเวลานี้ขอใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะฮะในการส่งมอบตำแหน่งให้สำหรับมิสแกรนด์ปัตตานี สองพันยี่สิบสี่ ครับ และรองอันดับหนึ่งด้วยนะครับ
สำหรับคนที่ได้ตำแหน่งนะมิสแกรนด์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้รางวัลยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามีให้เพิ่มเติมอีกนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับในช่วงท้ายครับเดี๋ยวเรามีการส่งมอบ voucher จากผู้ใหญ่ใจดีครับให้กับทุกท่านที่คว้ามงกุฎแล้วก็ตำแหน่งพิเศษด้วยนะครับช่วงเวลานี้เราขอใช้พื้นที่ในการส่งมอบวินาทีของ CROWN MOMENT นะครับให้สำหรับทั้งสามจังหวัดก่อนเลยนะครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะไปกันต่อค่ะสำหรับจังหวัดถัดมานะคะมิสแกรนด์ยะลาค่ะ
เรียนเชิญครับสองสาวงามมิสแกรนด์ยะลาครับจับมือตรงกลางเวทีได้เลยนะครับเอาละครับตื่นเต้นไปพร้อมๆกันนะฮะสำหรับผู้ที่ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ยะลาในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเชิญสาวงามทั้งสองคนครับจับมือได้เลยนะฮะมิสแกรนด์ยะลา สองพันยี่สิบสี่ แสดงความยินดีกับมิสแกรนด์มิสแกรนด์ทานทิพย์ครับ
ขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ทานทิพย์ค่ะสิตานันท์นันทนาค่ะเธอคือมิสแกรนด์ยะลา สองพันยี่สิบสี่ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเชิญคุณฟ้ารุ่งนภาบุญรินทร์มิสแกรนด์ยะลา สองพันยี่สิบสาม นะคะและมิสเตอร์ลินไว้ค่ะได้ให้เกียรติในการมอบมงกุฎและสายสะพายนะคะ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับมิสแกรนด์ยะลา สองพันยี่สิบสี่ ของเราครับ
นั่นหมายความว่ามิสแกรนด์สเต็งนะคะณภัสสรปันพานิชค่ะ เธอคือรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ยะลาประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับกับมิสแกรนด์ยะลาครับท่านครับปรบมือดังๆให้กำลังใจมิสแกรนด์ยะลา สองพันยี่สิบสี่ ด้วยครับ ยินดีกับเธอด้วยนะครับและแน่นอนว่ามิสแกรนด์สเต็งนะครับก็คว้ารางวัลรองอันดับหนึ่งไปครองซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันฮะ
โดยรองอันดับหนึ่งนะคะ เธอจะได้เงินประจำตำแหน่งและสายสะพายประจำตำแหน่งนั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อย่างที่เราแจ้งนะฮะว่าหลังจากการประกาศผลเสร็จครับเราจะมีการส่งมอบรางวัลต่างๆนะครับให้กับน้องๆด้วยนะครับ ช่วงเวลานี้ครับเป็นวินาทีการส่งมอบสายสะพายนะครับให้สำหรับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ยะลา สองพันยี่สิบสี่ ครับ ยินดีด้วยนะครับกับมิสแกรนด์สเต็งครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ คุณฟ้ารุ่งนภาบุญรินทร์และมิสเตอร์ลินเวยค่ะ ที่ได้ให้เกียรติในการมอบรางวัลให้กับน้องนะคะ เดินทางมาจนถึงจังหวัดสุดท้ายแล้วค่ะ มิสแกรนด์นราธิวาสค่ะ ขอเชิญสองท่านสุดท้ายนะคะ ก้าวเข้าสู่ crowning moment ของเธอค่ะ
เชิญครับสองสาวจากมิสแกรนด์นราธิวาสนะครับบริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ เชิญครับสองสาวจากมิสแกรนด์นราธิวาสครับบริเวณด้านหน้าเลยนะฮะ ดังนั้นครับวินาทีที่เราจะทราบผู้ดำรงตำแหน่ง มิสแกรนด์นราธิวาสอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ เอาละครับท่านครับ และมิสแกรนด์นราธิวาส สองพันยี่สิบสี่ ยินดีกับมิสแกรนด์ มิสแกรนด์นราธิวาส สองพันยี่สิบสี่ ยินดีกับมิสแกรนด์ ศรีสาคร
ขอแสดงความยินดีด้วยกับ มิสแกรนด์ศรีสาคร สวนีรัตน์ กาญจนเสถียรค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขอเชิญคุณเมโลดี้ค่ะ พันจิราเนติประวัติค่ะ มิสแกรนด์นราธิวาส สองพันยี่สิบสาม และคุณใบเตยค่ะ ได้ให้เกียรติในการมอบมงกุฎและสายสะพายประจำตำแหน่งให้กับน้องค่ะ
ยินดีด้วยนะครับและแน่นอนว่ามิสแกรนด์เจาะไอร้องครับคว้ารางวัลรองอันดับหนึ่งนะครับไปครองครับ
มิสแกรนด์เจาะไอร้องนะคะ ณัฐธิดาสุจิมงคลอยู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลและก็สายสะพายให้กับเธอค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเธอด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์นราธิวาสในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เธอเดินทางมาจากเป็นตัวแทนพี่น้องมิสแกรนด์อำเภอศรีสาครนะฮะ แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยังมีช่อดอกไม้ประจำตำแหน่งด้วยนะคะ
ขอบพระคุณด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับมอบป้ายรางวัลและช่อดอกไม้ได้เลยนะฮะ และเดี๋ยวสักครู่เดียวครับเราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์นราธิวาสในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ แสดงความดีด้วยนะครับสำหรับสาวงามที่คว้ามงกุฎประจำตำแหน่งครับ
ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ และลำดับถัดไปนะคะ เป็นการมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ มิสแกรนด์นราธิวาส สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
นะครับยินดีด้วยนะฮะสำหรับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับยินดีกับมิสแกรนด์เจาะไอร้องครับ
เธอจะได้รับ
น้องตังเมครับ
เธอจะได้รับรางวัลประจำตำแหน่งนะคะ เงินประจำตำแหน่งและสายสะพายนั่นเองค่ะ
แน่นอนครับว่าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งของทุกจังหวัดมีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ แน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่สาวงามที่ได้ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ของทั้งสามจังหวัดครับไม่สามารถ ทำงานหรือดำรงตำแหน่งต่อไปได้ครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับจะต้องปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจด้วยกันสักครู่นะคะ และในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ Miss Grand ยะลา สองพันยี่สิบสี่ นะคะ Miss Grand ปัตตานี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
เรียนเชิญครับ เรียกว่าค่ำคืนนี้ครับเราส่งมอบสามมงกุฎนะครับให้กับสามสาวงามกับการประกวดมิสแกรนด์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ใช่เพียงเท่านี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเรายังมีรางวัลมอบเพิ่มให้กับคนมงอีกทั้งหมด หลายรางวัลด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่รางวัลแรกเลยนะคะสำหรับวิริสมุสลิมค่ะ เรียนเชิญคุณณัฐกรุณามินสุวรรณนะคะ และคุณวีศิรพัฒน์ทิมเจริญค่ะ ได้ให้เกียรติในการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะด้วยนะคะ ในค่ำคืนนี้ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
โอเคสาวๆมองกล้องกลางครับผมมีไฟอยู่กล้องที่มีไฟชูอยู่ครับ
มาเลยครับ สักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราส่งมอบของรางวัลจากผู้ให้การสนับสนุนนะครับให้กับสาวงามที่คว้ามงกุฎในค่ำคืนนี้ด้วยครับ
และลำดับถัดไปนะคะ ขอเชิญตัวแทนค่ะจาก เอ็ม นี โอ Clinic ค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ ด้านหน้าได้เลยค่ะ ถ่ายรูปกับน้องได้เลยค่ะ พร้อมกับป้ายรางวัลนะคะ ทีมงานรบกวนขอเชิญป้ายรางวัลด้วยนะคะ ของวีนัทมุสลิมค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับค่ำคืนนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีหลากหลายท่านด้วยกันครับที่ส่งมอบโอกาสแล้วก็ส่งมอบรางวัลต่างๆให้กับน้องๆผู้เข้าร่วมการประกวดนะครับถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไปไม่ถึงมงทองผมเชื่อว่าอีกหลากหลายจังหวัดตอนนี้ยังคงเปิดโอกาสให้สำหรับน้องๆหลายๆท่านครับได้ไปเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้พิชิตมงทองเหมือนกับเพื่อนๆในค่ำคืนนี้ทั้งสามคนด้วยครับ
สักครู่เดียวนะคะ ตอนนี้เราอยากให้ผู้สนับสนุนของเราทุกท่านนะคะ ได้ให้เกียรติถ่ายรูปกับน้องๆนะคะ เดี๋ยวจะทยอยเชิญนะคะ
วันนี้ต้องชื่นชมในสปิริตของผู้เข้าร่วมการประกวดทุกหมายเลขครับ
ค่ะ ลำดับถัดไปขอเชิญ เอ็ม นี โอ Clinic ในการถ่ายภาพค่ะ
เรียนเชิญด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ มอบป้ายให้กับน้องๆค่ะ และถ่ายรูปได้เลยนะคะ สำหรับท่านถัดไปนะคะ จาก พี เอ็ม Aesthetic Surgery Clinic นะคะ คุณวีรชวิทย์ตั้งประเดิมพรชัยนะคะ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับด้านบนเวทีด้วยนะครับเรียนเชิญล่วงหน้าครับจากกรุงเทพเวชคลินิกครับ เรียนเชิญล่วงหน้านะครับเรียนเชิญทีมด้านบนแล้วก็ขอเรียนเชิญกรุงเทพเวชคลินิก เตรียมความพร้อมด้วยนะครับ
มองไฟด้วยครับมองไฟด้วย
เรียนเชิญครับผู้บริหารจากทีมเอ็มครับ
ขอขอบพระคุณเอมนิโอคลินิกนะคะ และในโอกาสนี้นะคะขอขอบพระคุณค่ะ คุณอุ้มทวีพรพริ้งจำรัด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม และรองอันดับห้า Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม ค่ะ พร้อมทั้งคุณสแน็คอัชรีศรีสุขค่ะ รองอันดับสาม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยครับ และที่สำคัญครับเรียนเชิญสามสาวงามครับมาตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะให้สามสาวงามได้ร่วมกันเดิน First Walk นะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะฮะที่ส่งมอบรางวัลให้กับสาวงามที่คว้าตำแหน่งในค่ำคืนนี้ครับ
และนี่ค่ะจะเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจนะคะ และมุกเชื่อว่าพวกเธอจะจดจำไปตลอดชีวิตค่ะ เพราะว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วง First Walk ค่ะ ของ Miss Grand สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ Miss Grand ยะลา Miss Grand ปัตตานี Miss Grand นราธิวาส สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับมิสแกรนด์ปัตตานี สองพันยี่สิบสี่ มิสแกรนด์ยะลา สองพันยี่สิบสี่ และมิสแกรนด์นราธิวาส สองพันยี่สิบสี่ ด้วยครับ และแน่นอนครับค่ำคืนนี้กับการประกวดมิสแกรนด์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราครับได้ค้นหาสาวงามทั้งสามคนเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนว่าค่ำคืนนี้ครับต้องขอบพระคุณสำหรับผู้ชมทุกท่านที่รับชมผ่านทาง ยู ทูบ Channel แกรนด์ทีวีรวมถึงผู้ชมที่ร่วมชมณสถานที่แห่งนี้และก็ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านด้วยครับ
และสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะดิฉันการฤทัยทัศบุตร
ครับผมกิติศักดิ์คาบทองนะครับก็ขออนุญาตสิ้นสุดหน้าที่การดำรงพิธีกรในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ